ขอแต่งงานที่ดิสนีย์ เปิด สาม คู่รักคนดังในวงการบันเทิง ขอแต่งงานที่ดิสนีย์ ให้ฟิลความรู้สึกเหมือนขอแต่งงานในเทพนิยาย จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คู่ที่ สาม เบลมนัญญา และวินอินทาระ สำหรับอดีตนักร้องเบลเกลลี่เบอร์รี่ อดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปยุค เก้าสิบ หลังจากที่คบหากับแฟนหนุ่มนอกวงการ ดีกรีนักเรียนนอก และก็ยังเป็นเจ้าของบริษัทวินสปอร์ตแมเนจเมนต์จำกัด หลังจากที่บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่อเมริกา ก็เตรียมขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป เพราะว่าถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานกลางสวนสนุกวอลต์ดิสนีย์เวิลด์เมืองออร์แลนโดที่อเมริกา โดยเธอนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะว่าตัวเองได้รับช่อดอกไม้เจ้าสาวจากแนนนี่เกลลี่เบอร์รี่เพื่อนสนิทที่ได้แต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว แถมฝ่ายชายก็รู้ว่าเบลชอบดิสนีย์มากๆ เลยตั้งใจว่าจะมาขอแต่งงานที่นี่ โดยแหวนที่ขอแต่งงานนั้นเป็นแหวน Beauty and the Beast แหวนรูปลายดอกกุหลาบเพื่อเป็นการสื่อถึงว่าแฟนหนุ่มวินอินทระเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อในความรัก แต่ว่าพอได้มาเจอสาวเบลก็ทำให้เขารู้ว่าเขาสามารถอยู่กับใครสักคนหนึ่งได้เหมือน The Beast เจ้าชายอสูรนั่นเอง คู่ที่สอง เติ๊กคหบดี และมิ้นท์ไทนี่จี สำหรับทายาทกันตนา ก็ได้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ พร้อมกับเล่าเรื่องราวการขอแต่งงานครั้งนี้ว่า โดยเขาเคยมีความฝันว่าถ้าขอแต่งงานต้องที่ดิสนีย์แลนด์เท่านั้น และตั้งใจว่าจะขอแฟนสาวแต่งงานตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แอบอัดคลิปตอนที่ซื้อแหวน แต่ก็มีเรื่องจนคิดในใจ หรือว่าวันนี้จะไม่ใช่วันที่ดี แต่พอได้มีโอกาสจุดที่เล็งเอาไว้ที่จะขอมิ้นท์แต่งงาน ก็ได้มีพนักงานเอาเชือกมากั้น เพราะว่าจุดนั้นเป็นเวทีการแสดงตรงกลางพอดี และเป็นจุดที่สวยที่สุด เลยเดินไปบอกพนักงานว่าช่วยหน่อยได้ไหม จะขอแฟนสาวแต่งงาน ปรากฏว่าพนักงานบริเวณนั้นกันคนออกให้หมดแล้วขอให้ถ่ายวิดีโอให้ แล้วก็คุกเข่าขอแต่งงาน แถมคนแถวนั้นก็ปรบมือให้กำลังใจ แม้ว่าจะเป็นการขอแต่งงานกันเล็กๆ แต่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำไปตลอด แม้ว่าที่ผ่านมาตลอด หก ปีจะเจออุปสรรคห้ามคบกันออกสื่อ แต่ก็ดีใจที่การเสียสละในวันนั้นพากันจับมือมาจนถึงตอนนี้ คู่ที่หนึ่ง ป๊อกภัสรากร และมากกี้ราศี แม้ว่าจะผ่านมา ห้า ปีแล้วสำหรับคู่รักดาราและทายาทไฮโซ ซึ่งในตอนนั้นฝ่ายชายก็ได้คุกเข่าแฟนสาวขอแต่งงานที่ดิสนีย์เวิลด์ ออร์แลนโด สหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เผยคลิปโมเมนต์ขอแต่งงานบริเวณหน้าปราสาทดิสนีย์ เรียกได้ว่างานนี้เล่นใหญ่คนเพื่อนๆ พร้อมกับใส่เสื้อยืด Will You Marry Me กับให้แหวนเพชรหนัก หนึ่งจุดสี่ กะรัต จนปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้สร้างครอบครัวที่น่ารักด้วยกันแล้วล่ะจ้า